ประกาศตามหาลูกเขย รับไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกสาว เปิดชีวิตอรุณ ภาวิไลวัย ห้าสิบเก้า ปี น้อยคนจะรู้ที่แท้มีลูกสาวขึ้นแท่นนางเอกช่องเจ็ด เรื่องหวงคงไม่มีสิทธิ์ไปหวงเขาหรอก เขาเติบโตมากับคุณแม่ เราดูแลกันได้แค่ตอนแม็กกี้อายุแค่สิบขวบเอง หลังจากนั้นคุณแม่เขาก็ดูแลต่อ เราก็ดูแลห่างๆ เอาเป็นว่าห่วงเขาดีกว่า ในเรื่องของว่าเขาจะต้องเป็นคนดีนะ เจอเขาเมื่อไหร่ก็จะบอกเขาว่าคนดีคืออะไร ใครแก่กว่าเรา เราไหว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนไร่ คนสวน คนใช้ งานที่เราทำก็จะราบรื่น สองคืองานที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือสิ่งที่น่าภูมิใจ พ่อภูมิใจในตัวลูก แต่ว่ามันพยุงอยู่ยาก ฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เราอยู่ได้นาน ก็ต้องมีวิธีของมัน ก็ต้องกระจายเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา มันสามารถทำให้คนเปลี่ยนได้หมด ไม่ว่าใบหน้า วัย งานมันจะไม่มั่นคง ฉะนั้นเราจะต้องไปหางานที่มันมั่นคง สามคือมีแฟนได้แล้วลูก ไม่ได้ห่วงตรงนี้เลย มีไปเลย ยุคนี้เขาไม่ได้ห้าม นักแสดงสมัยนี้เขามีลูกสามคนแล้วเขายังเป็นนางเอกกันได้อยู่เลย มีก็มีไปเลย แต่แม่เขาก็ห่วงมาก ก็บอกลูกไว้อย่างหนึ่ง บางทีได้แฟนรวยมากๆ มันก็ไม่ได้มีความสุขเลย บางทีอาจจะเป็นทาสเขาไปชั่วชีวิต สู้เลือกแฟนที่เขารักเรา เรารักเขา แล้วเติบโตไปด้วยกัน ไม่ต้องรวยมาก ไม่ต้องจนมากดีกว่า ผมบอกลูกอย่างนี้เลย ต้องบอกเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวสวย แม็กกี้อาภาภาวิไล ลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงรุ่นใหญ่ ตุ๋ยอรุณ ภาวิไล หรือซูโม่ตุ๋ย เรียกได้ว่าความสามารถของลูกสาว ฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ในอดีต อรุณยังเคยเป็นพิธีกรหลายรายการ รวมถึงแสดงภาพยนตร์หลายเรื่อง และยังเคยสวมบทเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง ทหารเรือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และภาพยนตร์เรื่อง นายระบือหวานมันฉันคือควาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาแล้ว นอกจากจะเป็นนักแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆมาโดยตลอดแล้ว เขายังเปิดร้านอาหารชื่อตุ๋ยที่ลาดพร้าว เก้าสิบสี่ โดยเจ้าตัวยังบอกอีกว่าเป็นพ่อครัวเอง และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของซูโม่ตุ๋ย ก็จะเห็นได้ว่านอกจากเจ้าตัวจะเก่งงานในวงการแล้ว ยังมีลูกสาวคนสวยที่มีดีกรีเป็นถึงนางเอกดังด้วย นั่นคือสาวแม็กกี้อาภา ซึ่งสาวแม็กกี้ได้เริ่มต้นการเป็นนักแสดงจากละครเรื่อง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ โดยรับบทเป็นตังเม และยังมีผลงานทางด้านภาพยนตร์ดราม่าคอมเมดี้ตามมาอีกมากมาย ซึ่งเธอก็ได้ผ่านการแสดงมาทุกรูปแบบ และในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย ยังทำให้สาวแม็กกี้มีผลงานในวงการอย่างต่อเนื่อง ทำให้เธอเป็นที่จับตามองมากยิ่งขึ้น โดยในภาพยนตร์เรื่องนี้ สาวแม็กกี้ยังลงทุนอวดความสวยๆ ให้แฟนๆ ได้ฮือฮากันเป็นอย่างมาก บอกเลยว่ามีลูกสาวเก่งและมีความสามารถมากๆ